เที่ยวที่สองกำลัง จะเข้าสู่จุดสตาร์ทครับ จุดปล่อยตัว ทั้งเทพประสิทธิ์และก็สารักนาวาบุญญานิมิตรครับ เอาละครับเทพประสิทธิ์เข้า ร่องน้ำเป็นที่เรียบร้อยครับ ในเที่ยวที่สองนี้เทพประสิทธิ์นะครับจะอยู่ในร่องน้ำที่สองครับส่วนสารักนาวาบุญญานิมิตรจะอยู่ในร่องน้ำที่หนึ่ง นะครับ ทั้งสองลำเรือก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับรอสัญญาณปล่อยตัวจากฝ่ายปล่อยตัว
ครับบ่อึดอยู่อึดกินครับมื้อนี้ครับถ้าผู้ใดเอาอีหยังมาให้แน่ครับ ผมจะใส่เอาโอเลี้ยงแม่นครับโอเลี้ยงฮอดบ่ได้นอนให้แม่บ้านนี่ ตานี่ตีหักหน้าเลยบัด เอาละครับครูโอครับเรือกำลังจะเข้าที่แล้วครับตอนนี้ครับ เอาละนาวาบุญญานิมิตรครับล่องน้ำที่หนึ่งครับ เทพประสิทธิ์ล่องน้ำที่สองครับ ใครจะอยู่ใครจะไปครับใครจะไปชิงชนะเลิศใครจะไปชิงอันดับ3ครับท่านผอ.ครับ
มาดูกันต่อครับในเที่ยวที่สองครับเที่ยวที่สองนี้เทพประสิทธิ์จะต้องพลาดไม่ได้ครับ ถ้าพลาดก็ ไปแก้ตัวในการชิงที่สามแล้วครับสำหรับเทพประสิทธิ์ครับมาดูกันต่อครับยังไม่สรุปครับ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารครับมาชมกันต่อสักก่อนครับในเที่ยวที่สองครับ จุดปล่อยตัวพร้อม จุดเส้นชัยพร้อม ผู้บรรยายพร้อม ครับ จูไม้พายแล้วครับ
ออกตัวมาหรือยังคะ
ยังครับยังรอสัญญาณอยู่
ปีหน้าเราต้องซื้อกล้องส่องทางไกลมาแล้วนะคะ ผู้บรรยาย
เอาที่ครับ ระวัง ท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาครับ มืนตาไว้ครับห้ามหายใจ
ตอนนี้กำลังใช้สมาธิเต็มที่ครับพร้อมที่จะลุยกันในเที่ยวที่สองครับ
การออกตัวก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ สติสตังค์ต้องตั้งใจดีๆเลยค่ะรอฟังสัญญาณการปล่อยตัวที่จุดปล่อยตัวค่ะ
เรือจะออกแล้ว ล่องน้ำที่หนึ่งครับสารักนาวาบุญญานิมิตล่องน้ำที่สองเทพประสิทธิ์ครับ เอาละครับกรรมการให้สัญญาณครับโบกธงตีสะบัดนะครับกำลังจะปล่อยตัวออกมาครับครั้งที่สองครับรอบรองชนะเลิศครับอาจารย์ครับ
สารักนาวาต้องการอีก1คะแนนเท่านั้นนะคะเพื่อผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศค่ะมาดูกันว่าเทพ
เอาละครับปล่อยตัวครับปล่อยตัวมาแล้วครับท่านสทครับปล่อยตัวมาแล้วครับเอาละครับมาดูกันต่อครับจับแล้วครับจับแล้วครับจับแล้วครับเทพประสิทธิ์ครับเทพประสิทธิ์ครับสารักนาวาครับสารักนาวาสารักนาวาเทพประสิทธิ์ครับเทพประสิทธิ์ครับโอ้โห
ยังคู่ขี้สูสีครับยังดูไม่ออกว่าใครนำใครตามต้องดูกันไปเรื่อยๆครับตอนนี้นำมาห่างๆครับเทพประสิทธิ์เทพประสิทธิ์ครับอาสารักนาวาล่องน้ำที่หนึ่งนำมาครับคู่โอครับ
สารักนาวาในร่องน้ำที่1ค่ะสารักนาวามาแล้วค่ะมาแล้วนะสารักนาวาตีฝีพายค่ะตีฝีพายเข้ามาเทพประสิทธิ์ค่ะจี้ค่ะจี้ค่ะเทพประสิทธิ์จี้ค่ะเร็วค่ะ
สารักนาวาหนีหนีหนีเทพประสิทธิ์จี้เข้ามาจี้เข้ามาจี้เข้ามาเทพประสิทธิ์กำลังจะเข้า
หนี จี้จี้จี้ค่ะ
เอาเส้น
เส้น
ใช่
ชัยแล้วครับ
ชัย
ปรากฏว่าสารักนาวาบุญญาณมิตรครับเป็นฝ่ายชนะไปในเที่ยวที่สองครับชนะไปครับ2-0ครับ
ว้า ว